สวัสดีคุณฮารุจามะครับขอโทษที่ให้รอนานผมดรเลมูนะครับหลังจากที่วินิจฉัยมาแล้วเราจะมี 2 เรื่องที่ต้องบอกคุณฮารุจามะนะครับวันนี้ 1 ทางเราต้องขอโทษด้วยที่ตอนแรกไม่เชื่อว่าคุณป่วยจริงๆ 2 คลิปของคุณฮารุจามะจะไม่ละเอียดเท่าคลิปเพื่อเธอนะครับอันนี้ทางโรงพยาบาลต้องขออภัยด้วยเราพยายามเช็คชื่อแล้วแต่ไม่มีรายชื่อคุณอยู่ในเพื่อเธอเลยครับอะไรนะครับแล้วรายชื่อเพื่อเธอมีชื่ออะไรตอนนี้มีซิงยี่เมียบีแล้วก็ไม่มีคุณฮารุจามะครับแต่ต่อไปน่าจะเป็นแอสตาเหยากับอีเวอร์ลินครับผมแต่อย่าเสียใจไปเลยนะครับทางคุณหมอและพยาบาลทุกคนที่อยู่ที่นี่ชอบเพลงใหม่ของคุณฮารุจามะมากๆเลยนะครับเพราะมากเลย
翼を広げ届け無限に続く空へ。
โอ้โอ้ก็ไม่ขนาดจะต้องน้อยใจจนกลายเป็นแมวเลยนะครับแถมตาเหล่ด้วยงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณหมอจะพาคุณฮารุจามะไปตรวจร่างกายอีกทีหนึ่งนะครับ
続く空へ。
ในส่วนแรกคนไข้ฮารุจามะเป็นตัวละคร hyper carry ที่เน้นไปที่ค่า cri rate แล้วก็ cri damage พูดยังไงคือเป็นตัวละคร hyper carry เลยไม่ได้ปั้นอะไรยากคุณหมอจะพูดเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ไม่ต้องมาบอกเลยว่าตัวละครต้องใช้อะไรอัพบ้างพอเราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าตอนนี้เราขาดเหลืออะไรอยู่ของบอสไข่กี่ชิ้นเงินขาดเท่าไหร่อะไรมีบอกหมดโดย skill ของฮารุจามะให้เน้นไปที่ core passive แล้วก็พุ่งโจมตีที่เหลือก็ตามมีตามเกิดในส่วนของ W Engine ผมใช้เป็นของ BP อยู่แน่นอนว่ามันไม่ได้ดีที่สุดดีที่สุดยังไงก็เป็นกระเป๋ายาของฮารุจามะอยู่แล้วแต่ใครไม่มีงบซื้อกระเป๋ายาคุณหมอก็มีอย่างอื่นแนะนำนะครับหากรอกันได้หน่อยนี่จะเป็นอาวุธที่จะมาในอีเวนต์ของ patch นี้ซึ่งเป็นอาวุธที่ฮารุจามะใช้ได้ค่อนข้างจะดีหรือใครอยากจะใช้ของรุ่นพี่อันตอนก็ได้แต่จะ balance stat ยากหน่อยนะเพราะว่าเป็นฟื้นฟูพลังงานต่อไปจะเป็นแผ่น disc คุณหมอใช้เป็น4 cri 2สายฟ้าอยู่นะตอนนี้ช่อง 1-3 ไม่มีอะไรช่อง 4 ใส่เป็น cri damage ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวอาวุธแจกฟรีจะให้ cri rate ในส่วนของช่อง 5 ผมใส่เป็น pen ratio แต่เพราะว่าผมเล่นกับลีน่ามันเลยดีแต่ถ้าคุณไม่ได้เล่นกับลีน่าก็ใส่เป็นโบนัสไฟฟ้าก็ได้แต่เนื่องจากคุณหมอกลัวคุณไข้ฮารุจามะล้มพับจึงต้องมีคุณพยาบาลลีน่าคอยดูแลตลอดเวลาในส่วนของช่องที่ 6 คุณหมอจะใส่เป็น attack ไม่มีอื่นดีกว่านี้แล้วส่วนเซต4เซตจะใส่เป็น Thunder Metal แทนก็ได้แต่ก็ต้องทำให้ติดไฟฟ้าตลอดเวลานะหรือจะฮอร์โมนพังก็ได้เหมือนกันเพราะฮารุจามะไม่ได้ยืน field นานขนาดนั้นเน้นสลับตัวมา burst burst แล้วก็ออก โดยตัวละครของฮารุจามะนั้นจะไม่ได้มี mechanic อะไรซับซ้อนมากที่ยากจริงๆน่าจะเป็นการ combo ซะมากกว่าแต่ mechanic หลักของฮารุจามะคือการเก็บ stack ซึ่ง stack ของฮารุจามะนั้นจะได้จากการโจมตีครบ 5 ครั้ง 5 ครั้งจะได้ 2 เม็ด skill จะได้อีก 6 เม็ด chain attack จะได้อีก 6 เม็ดหากเกิดช็อตไฟฟ้าไม่ว่าใครในทีมจะทำกันแล้วแต่ก็ได้อีก 6 เม็ดจริงๆไม่ต้องช็อตไฟฟ้าก็ได้ธาตุอะไรก็ได้ขอให้มันติดธาตุก็ได้ 6 เม็ดละซึ่งไอเม็ดเนี่ยจะอยู่ในสนามได้ max สุดแค่ 6 เม็ดแต่ stack เต็มได้ 8 เอางงนี่งงซึ่งเมื่อเรามีเม็ดตุ้มจิ๋วเราสามารถกดโจมตีค้างเพื่อเล็งได้จากนั้นเราจะทำการ mark ศัตรูและเมื่อมี mark แล้วสามารถพุ่งไปโจมตีด้วยดาบได้ซึ่งที่ผมบอกว่า stack มันมี 8 แต่มันอยู่ในสนามได้แค่ 6 เม็ดอะอธิบายแล้วมันจะงงแต่ว่าทุกคนเข้าใจว่ามันเกินมาได้แล้วกันแต่ก็เกินมาได้แค่ 8 นะอะจะได้เห็นภาพอันนี้ผมยิงไป 5 ครั้งแล้วมันจะได้ 2 เม็ดแล้วผมกด skill ต่อได้อีก 6 เม็ดแต่บนสนามมีตุ้มจิ๋วไว้ 6 เม็ดนะแต่ stack ผมมันมี 8 แล้วแล้วผมจะเข้าไปฟันได้ทั้งหมด 4 ทีซึ่งการฟัน 1 ทีจะใช้ทั้งหมด 2 stack แต่ถ้าผมมี 8 stack ก็จะฟันได้ทั้งหมด 4 ทีจบละ mechanic ฮารุจามะมีแค่นี้แหละอย่างที่ผมบอกที่เหลือมันคือ combo เอาแค่ combo ฮารุจามะตัวเดียวก่อนบางทีเราก็อาจจะไม่ได้อยากมานั่งกดโจมตีค้างทุกครั้งใช่ไหมล่ะผมจะยิงธรรมดาครบ 5 ครั้งแล้วกด skill ค้างเน้นย้ำว่าค้างนะเพราะการกด skill ค้างคุณจะ mark มอนได้เหมือนกันคุณก็จะสามารถพุ่งไปฟาดมอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งเล็งมอนโดยหากได้เป็นทีมปกติแล้วผมจะเอาตัว stun มา stun ก่อนแล้วเอา support buff จากนั้นเราจะได้ chain attack ของฮารุจามะคุณอาจจะมีคำถามว่าอ้าวงั้นมีแค่ chain attack มันก็มีแค่6ไม่ได้ดิคุณหมอ ความสามารถเพิ่มเติมเมื่อฮารุจามะมีเพื่อนที่เป็น stun หรือว่าเป็นธาตุผิดปกติฮารุจามะทำความเสียหายเพิ่มขึ้น 40% ใส่ศัตรูที่โดน stun อยู่หรือว่าโดนธาตุอยู่ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเขาทำการชาร์จโจมตีหรือว่า cancel ด้วย skill แบบที่ผมทำก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก2 stack ด้วยเช่นกัน เพราะงั้นหลังจาก chain attack แล้วผมจะกด skill เพื่อ cancel แล้วเข้าไปฟันฟันจากนั้นกด skill ค้างอีกทีหนึ่งแล้วก็ cancel เข้าไปฟันฟันฟันแล้วผมก็จะจบด้วยท่าไม้ตายปิดฉากแบบโคตร cool นี่เป็นไงไม่ให้ดูท่าไม้ตายจบด้วยอธิบายเพิ่มเติมคือหลังจาก chain attack แล้วสามารถกด skill ค้างมาได้เลยนะกดค้างมันจะไม่ใช่พลังงานด้วยมันจะทำหน้าที่เดียวเหมือนกับการเล็งเพื่อที่จะ mark มอนได้เหมือนกันและหลังจากรำเสร็จผมจะยอมกด skill EX เน้นย้ำว่าต้องค้างนะไม่งั้นมันไม่ cancel นะกดแล้วปล่อยมันไม่นับว่า mark จุดให้นะเพราะงั้นระวังตรงส่วนนี้ก็ด้วยเผื่อไปเล่นเองแล้วแบบเฮ้ยไม่เห็น cancel เลยพี่แค่นี้แหละครับไม่ได้เป็นเพื่อเธอก็ได้ airtime แค่นี้แหละ
噛み取るよ光を。
โดยทีมที่ผมใช้จะเป็นทีมฮารุจามะซิงยี่แล้วก็ลีนะก็ทีมนี้ก็ได้สาธิตให้ดูไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็จะบวกคู่ๆมากับแบงบูสายฟ้าอย่างปักบู ต่อไปจะเป็นทีมที่มีหลักการวิธีเล่นแบบเดียวกับทีมแรกเลยแอมบี้มาแทนซิงยี่นิโคมาแทนลีนะวิธีเล่นก็ไม่ต่างกับทีมแรกเลยในวิธีการ stun มอนก็ถือว่าเป็นทีมทางเลือกที่เป็นทีมฟรีแล้วกัน ต่อไปใครที่แบบกดแบงบู FBI มาแล้วอยากจะใช้จริงๆ ก็คงต้องยอมเปลี่ยนลีนะออกแล้วใส่เป็นโซคุแทนเพื่อที่เราจะได้ใช้ passive ของแบงบู FBI ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแน่นอนยังมีทีมอื่นอย่างเบอร์นิสหรือว่ายานางิที่จะทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกันแต่ผมไม่มีตัวก็เลยแนะนำไม่ได้ ถ้าถามคุณหมอว่าน่าเปิดไหมน่าเปิดอะไรล่ะตัวแจกฟรีงั้นมองข้ามไปเป็นอาวุธหรือ M1 เดียวส่วนตัวคุณหมอมองว่าเดี๋ยวเขาแจกอาวุธขัด5 rank A ให้ฟรีก็ใช้ที่เขาแจกมาดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวอาวุธจะนอนคลังแต่ที่เขาแจกมามันขัด5อีกด้วยแรงกว่า rank A ทั่วไปแน่นอนเป็นรุ่นเอา M1 ดีกว่าต่อให้หลุด rate แล้วก็สามารถเก็บการันตีไว้ได้ด้วยหากถามว่า M1 ทำอะไรได้ปกติมันจะพุ่งไปฟัน4ทีก็คือ8 stack ใช่ไหมมันก็จะเพิ่ม max stack มาเป็น14ก็คือพุ่งเข้าไปฟันแบบอาจุบชืบได้7ครั้งส่วนตัวมองว่าเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างจะสนุกเปิดมาไม่ผิดหวังแน่นอนหากพูดถึงความรู้สึกหลังเล่นตอนแรกคิดว่าต้องมานั่งเล็งตลอดเพื่อปลด stack แล้วถึงจะเข้าไปฟันได้มาเล่นจริงสามารถ cancel ได้ก็เลยยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลยหากใครชอบตัว combo คุณหมอแนะนำเลยตัวนี้
大切な人が待
ต่อไปจะเป็น showcase ของทีมฮารุจามะต้องบอกก่อนว่าถ้าไม่แรงอาวุธผมยังไม่50อยู่ยังไม่ได้อัพเลยผมรออาวุธอีเวนต์มาอยู่ก็เลยยังไม่อัพทีมก็จะเป็นฮารุจามะซิงยี่ลีนะแล้วก็แบงบูไฟฟ้าคุณฮารุจามะไม่เอาแบบคนข้างล่างเหรอครับจะบ้าเหรอใครจะไปบ้าพลังแบบหัวหน้าแค่มองหน้าหัวหน้าก็รู้แล้วว่าหัวหน้าคิดว่าพวกเราโยแยะน่ะพูดจาไม่ระวังปากเลยนะครับเดี๋ยวได้กลับเข้าโรงพยาบาลใหม่หรอกคุณฮารุจามะงั้นเดี๋ยวเราไปดู showcase ของคนค่ายปากแจ๋วกันเดี๋ยวครับ
足元から伸びる影、いつも一つだけ。幸せなんて今までだって降り注がなかった。空見上げたとしても鉛色の雲、仲間外れて知っているから、ただ身を潜めて気にしないふり。けれど心の底願いが生まれ、鎖を断ち切る力を。翼を広げ届け無限に続く空へ、自由を知って生まれ変わる体で歩みを進め走れ憧れの未来まで風切り走る喜び見つけたから照らす日沈んでも闇にとらわれはしない。これからもきっとずっと変わらないと信じたいけれど翼は崩れ消えてそこのない暗闇へ引きずるくらい鎖に絡め取られ、それでも今度こそは掴み取るよ光を。大切な人が待ってるからたどり着けるあの場所まで。走れ。
ถ้าชอบหมอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หวังว่าตู้หน้าเขาจะไม่ปล่อย 2 ตัวพร้อมกันอีกนะครับ เหนื่อยเหลือเกินสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดู ดรเลมุก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้เจอกันครับ Peace.
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is 0 0 0. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, 'cause I'm spinning out now. I was a teenage outlaw with no worries on my mind. And now I'm getting older, my heart is growing colder all the time.